กีนะ
เสิร์ฟเอเปิดมือห่างนะทำให้
แล้วคิโตโมโดะโคจิมะครับให้อิชิกาวะหยอดหลังบล็อกสวยครับแต้มนี้
นะคะวาดะรับขึ้นมาได้ค่ะ ลูกเสิร์ฟวาดะให้ขึ้นก่อนนะคะ
ครับ ทำไป21คะแนนแล้วนะครับยูกิโกะวาดะ
พลิกไปค่ะวาดะ
ต้องคนละนอกบ้างครับญี่ปุ่น
เอาละค่ะนี่แหละค่ะ
เซตเองครับคาราโค บาลาดินปล่อยครับ แต้มนี้เหมือนกับมันยังมีอีก2เซตพอย
ปักเลยนะคะ ได้หรือเปล่าค่ะญี่ปุ่น
ต้องขอด้านนอกมาฮะเพื่อ
เอาละค่ะกำลังใจญี่ปุ่นไปตั้งโซนรับบอลหนักแล้วค่ะเลยทำให้เสียจังหวะนะคะพอบอลมันเบาค่ะ
ให้เป็นแต้มของตุรกีนะฮะ
เข้ามาลงแล้วค่ะลูกตบลูกนี้ไปเจอบล็อก แล้วก็ปล่อยออกค่ะเนี่ยค่ะรับก็ทันนะคะ
กลายมาเป็นตุรกีได้ match point ฮะ เอลิฟซาฮินเสิร์ฟมาอิชิกาวะแล้วเซกิมาที่โยชิโนะซาโตะตีติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งครับโคจิมะให้โยชิโนะครับตีโอ้โหนี่ครับหน้า25เสิร์ฟที่โอเค
โอ้โห
ออสไวต้องวิ่งย้อนมายกให้กับบากัส วาดะรับได้ด้วยคันละครูดาบสอง อิชิกาวะ รับลูกนี้บอลไม่ลอยครับ บอลไม่ลอยอยู่ในสนามครับ
ยกสูงอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ตุรกีแล้วดู defense ขึ้นมาเชียวาดาแต่บอลมันล้นค่ะไปเจอดาบสองค่ะ
ครู เสิร์ฟมาอิชิกาวะรับบอลแรกไม่ดีเซกิให้โยชิโนะซาโตะตีลูกนี้ เป็นแต้มของตุรกีนะฮะ ตุรกีถ้าแต้มนี้ ได้
ต้องมี challenge ค่ะ
โดยที่ญี่ปุ่น challenge ไม่สำเร็จ
ค่ะ
จะทำให้ตุรกีได้ผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรก
โอ้โหมันจริงๆค่ะ มาดูค่ะว่า
โอ้โห โยชิโนะซาโตะ ตีลูกนี้แต่ว่าทำไม่ได้ครับ ตียังไงก็ไปติดบล็อกของทางตุรกี
ทำดีที่สุดแล้วจริงๆค่ะชื่นชมญี่ปุ่นมากๆหัวจิตหัวใจที่บีบขึ้นมาได้จนเซต4เนี่ยทำให้ตุรกีเกือบไปเหมือนกันนะคะ โอ้โหซาโตะน่าจะมีร้องไห้แหละค่ะเพราะว่าพยายามแล้วนะคะ
ครับ ดู อีกครั้งหนึ่งครับ พยายามแก้แล้วคงเห็นแล้วครับว่าบล็อกสูงครับฝั่งตรงข้ามก็เลยพยายามจะตีเปิด ตีใส่บล็อกของทางตุรกีแต่บอลมันสูงไปนิดนึงครับ ได้ผ่านเข้าไปชิงรอชิงชนะเลิศนะ
ก็ต้องชื่นชมทีมญี่ปุ่น